สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องใบเฟิร์นก็เลิกงานแล้วนะคะ แม่ควานก็จะเสิร์ฟผลไม้ให้แล้วนะคะ โอ้ยเมื่อกี้ถ่ายไว้ไม่ทันน้องวิ่งเข้ามาหาผลไม้เลยนะคะ <laughs> ใบเฟิร์นดีใจนะคะ เลิกงานมาเห็นของกินนะคะ แม่ควานวิ่งไปเอาโทรศัพท์ไม่ทันถ่ายไว้ไม่ทันนะคะ น้องวิ่งเข้ามาหา ก็นะคะวันนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เมตตาเปิดปิดร้านให้น้องนะคะ วันนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีสุขภาพพนามัยที่แข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ยังโจทย์ไม่เข้าที่เลยนะคะใบเฟิร์น รีบมากินก่อนเลยนะคะ โอ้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 ดูทำไม่ทันใจนะคะ ตะกร้าก็เบี้ยวหมดแล้ว เพราะอาการไม่ทันใจนี่แหละนะคะ <laughs> เหยียบตะกร้าหักหมด ดูท้องนะคะ เลิกงานมาเหนื่อยๆนะคะ ก็ได้กินของหวานๆนะคะ อร่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ อืมเขี่ยหาเขี่ยหาข้าวโพดนะคะ ของชอบหนูเลยนะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ วันนี้จะมีเป็นข้าวโพดและแตงกวานะคะ แตงโมไม่มีนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็แตงโมก็ขาดตลาดนะคะ ใบเฟิร์น no สน ใบเฟิร์นไม่สนใจ กินอย่างเดียว เฟิร์นไม่สนใจเลยใครร้องเฟิร์นกินอย่างเดียว น้องๆร้องทักทายกันนะคะ เด็กๆเขาทักทายผู้เฒ่า กระโดดแซง เอา สามนาทีแล้วตอนนี้ <laughs> หมดหรือยังใบเฟิร์น เขี่ยหาข้าวโพดก่อนเลยนะคะ ค่ะวันนี้แม่ควานก็ขอบคุณคุณแม่ท่านมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบารมีพระครูประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่นะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องใบเฟิร์นก็ขออนุญาตนะคะ แม่ควานก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ช่องพังประกายแก้วของเรานะคะ รับชมไลฟ์ของเราในทุกๆวันนะคะ มีออเดอร์วันละสิบตะกร้านะคะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเป็นต้นไปนะคะ ฝากไว้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ช่วยอุดหนุนผลไม้สมทบทุนอาหารน้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ